สวัสดีครับ ช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง รีวิวพระใหม่น่าสะสมอีก อีกองค์นะครับ ก็ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โคราชนะครับ ที่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ที่โคราชนะครับ งวดไหนนะ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เขาเพิ่งออกมา รุ่นแรกนะครับ เช่า บูชามา โอ้โหแพ็คดีมากเลย นะครับเป็น แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็ถูกศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ดนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณครับหน้าเทพนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพ รุ่นแรกวัดหนองจอกนะครับ จองมาหกองค์นะครับ หยิบให้พ่อองค์หนึ่งนี่ นี่
ไปหยิบ
หยิบให้พ่อองค์หนึ่งดิเสี่ยงดวงดิจะได้เนื้ออะไร อ่ะหยิบให้พ่อองค์หนึ่ง อืม อ่ะ ก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นเนื้ออะไรนะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นแรกครับรุ่นรวยเงินทองครับ วัดหนองจอกตำบล บ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ แกะเลยครับ ดูด้านหลังนะครับ สี่ห้าแปดนะครับเลขโค้ด เลขโค้ดสี่ห้าแปดนะครับ ดูน่าจะเป็นอะไร เนื้ออะไรโอ้โหลงยาแดง ฟ้าบเนื้อเงินหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่บอกรายการด้วย อาจจะไม่ใช่เนื้อเนื้อเงินนะครับ เป็น เนื้อ อัปปาก้านะครับ อัปปาก้าลงยาแดงนะครับ ดูความสวยนะครับ ไม่ค่อยชัดเลย กล้องไม่ชัดหรือว่าอะไรวะ มองไม่ชัดเลย เนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ เลขโค้ดก็สวยนะครับ ใครผ่านมาเห็น ใครผ่านมาเห็นเอาไปเสี่ยงดวงก็ได้นะครับ เลขนี้ครับ สี่ห้าแปดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีโค้ดวัดนะครับ ชัดเจนครับ หลวงพ่อดี นครราชสีมานะครับ เป็นเจ้าอาวาสนะครับ วัดหนองจอกนะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พระใหม่น่าสะสมครับ มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์นี่ครับ ก็ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ คนขับรถวัดนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เป็นรุ่นประสบการณ์นะครับ ก็ ใครชอบสายหวยสาย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ท้าวเวสสุวรรณวัดนี้นะครับ อีกอีกวัดหนึ่งครับ น่าสะสมนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เขา ถูกรางวัลครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ หรือเช่า ชอบพระ หรือชอบพระก็ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมออนตลอดนะครับ ก็ อยากหาบูชา ไปเป็นสิริมงคลนะครับ เสริมดวงโชคลาภเผื่อ ถูกหวยนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ